เอามาไว้ตัวเอง
พอเอาไปนี่แล้วบ่น่ะ <laughs> โอ้ยดีเนาะ จับย่อรถพี่น้องเอ้ย อ่า เขาปุ๊บปัดปูนออกพี่น้องเอ้ย แต่ทางในเฮายังสิอันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะยังสิแบบว่าเอาลาดทรายมาพดถูออกก่อน ก่อนก่อน เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่หน้าบ้านเฮือนซานของทาง ลุงโจยน้องสายฝนคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็เข้ามาแต่ฮอดแต่เช้าแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าพาเอากระดาษทรายมาให้ทางช่างเพิ่นเนาะเพิ่นทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วบ่ประตู
กำลังกำลังผล
กำลังบ่
กำลังผลเฮ็ดตัวก่อน
เอ่อ
ถ่ายกระสะมาก่อนพัด พอปัดได้เช้านี่
พัดแล้วบ่
เออเอาปล่อย
ซื้อซื้อไม้กวาดมาให้อยู่ไม้กวาดอ่อนน่ะ
เออมันมันกวาดนั่นแหละพอปัดเช้านี่มันกวาดมันซื้อมาคือเก่านี่เลยมันเหียนมันแหละ
อืม สบายดีประตู
ดู
หัวคือเสียงเปลี่ยนบัดนี้
<coughs>
เออ มัดคอซะก่อน
เออ
อืม
คนใหม่นี่แต่เช้านี่
อื
พดอันนี้
ม
แต่ลึก
เออเมียนได้เมียนให้มันแปลนได้บัดนี้ได้
มันก็ไทยเลย
อ่ามันจะงาม <coughs> จะงามเด้
โอ้ย
อย่างแนมเข้ามาจังแบบว่าโธ่แนมเข้ามาสิไกลๆนี่ห่วยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาอยู่ทางนี่แนมเข้ามานี่โอ้งามปานหยังเนาะ
นั่นแหละพอจะ
บัดแห่ทรายเฮาก็แห่เฮาก็บัดแล้วแล้วก็เอาผู้ใดยู่ไว้ไว้พุ่นไว้ก็ได้ เนาะ อ่าโธ่ ไปประตูไปรอเบิ่งอยู่หาอัน คือว่าบ่แซ่นซื้อปูนมาอีกได้มื้อนี้ มาว่ามาบัดว่าคือว่าเทแล้วแหละ
เขาใช้ตัวตัวเก่าเลย
มาเพิ่มอีกสองสอบ
ตัวเก่าเลยยังไงสอบสอบขึงเลยสอบกับอันคู่นึง
ฮะ เอ่อ ฟ้าเกลี้ยงคักแล้วบัดนี้เนาะ
พอปัดเช้า
เออปัดด้วยแหละมันเกลี้ยงมันงาม เอ่อ เทแล้วเรียบร้อยแล้ว
โดย
เออ
โอ้มาตัว
โอ้ใช่ว่าปูนบ่บ่เพิ่มปูนอีกมันนี่จักสอบจากเพิ่นเทนี่นะ
อันตัวครึ่งนั่นเลย
เออสอบหนึ่งกับครึ่งบ่
อืม ตัวชอบนึงกับครึ่งนั่นเลย
เอ อ สอบลูกครึ่งเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
มา
เทแล้วแหละเนาะ โอ้ยเนาะซั่นก็บ่แซ่นบ่เอามาแล้วซั่นน่ะ
อืม
เอาไปพอบัดนี้
ว่า เจ้าว่าพ่อไปซื้อเยอะแบบนี้
เออ
โอ้ยสั่งเลยนะ ว่าพ่อ
เอาก็กวดออกประตูได้จังกวดได้ได้จังปัดกวดให้มันแห้งก่อน เออ โอ้
ผมจะจะกิน ผมพอคนไว้ตรงนี้แหละ
โทรหาช่างไฟเพิ่นก็บ่นั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่รับสายบ่สิให้เพิ่นมาบ่เดินไฟให้ น้องสิพลไปทางใดล่ะ
ไทยแล้ว
ไข่แตก
เออ แต่ว่าซักนะ
หือ
จับตัวบอก
กินยาแล้วบ่
คือกินยา
เออ เมี้ยนเด้อกระสอบปูนนำหมู่นี่เด้อบ่แลเก็บปูนมันแห้งก่อนก็ได้บ่ตู้เอ้ย
โอ้ย โอ้
เออ
ยพอคนแปดมันผมจะบ้านอยู่คน
เก็บเออ เออ เก็บกวาดเมี้ยนให้มันแปลนบ่แล งามแล้วนี่ก็เนาะ
โอ้ย
คักแลพี่น้องเอ้ย เออเทกันเปื้อนเรียบร้อยแล้วเนาะให้สร้างเพิ่นยังบ่ทันมาบ่
เจ๊ยังไง
อืม เบิ่งก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย ให้สร้างเพิ่นทำความสะอาดอ่าขอบมันซะก่อนเนาะเอากระดาษทรายมาปัดมาถูซะก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก่อนลงสีต้องได้ ได้ปัดได้ล้างซะก่อนเนาะ อ่า สร้างเพิ่นกำลังสิ ลงมือพี่น้องเอ้ย เตรียมกบเลยเนาะ กบหลังแข็งอันนี้เพิ่นเอิ้นกบหลังแข็ง <laughs> เดี๋ยวให้ช่างเพิ่นเทนี่ให้ได้ช่างจักหน่อยหนึ่งเด้อ
เทให้
เออเทให้เทให้จักจักหน่อยหนึ่งเด้อ
เจ้า
เทเทหม่องนี้ก็ได้
เออ
เอา ต่อจากละหัวนี่มานี่ เดี๋ยวไม้นี่เดี๋ยวสิให้น้องสายฝนเพิ่นเก็บเก็บเมี้ยนเอาไปเมี้ยนทางอื่นตัวนี้ มันจึงบ่รก
สิเฮ็ดให้ดอก
อ่ายับยับไม้นี้ไปมันเป็นลักหัวเด้ตัวนี้ ตัวนี้เด้อซะ
นี่ยังสิแปลง
อันนี้ยังสิแปลง
แปลงก่อนเนาะแปลงแปลง โอ้บงบ่โต
คือ
เฮ้ยย่านเด้ โอ้ยไปจับมันกว่าน่ะ โอ้ย
แห่งยานแห่งจับ
เออแฮงย่านแฮงจับทางนี้กันเนาะ
กระโพดดอก
อ่าแปดนั่น
เออ
เก็บแปลง บะ คนงานที่ ใจใจทางก็แล้ว
เออมันค่อยเก็บไปแหละมันบ่แล้วมื้อหนึ่งมื้อเดียวดอกค่อยเก็บค่อยหยังกวาดไปนั่นแหละ
เออ
แปลงเนี่ย
เออเทเทหม้องนี้แหละให้นี่เทหม้องต่อหม้อง
อืม สิเทดอก
ให้จัก จักเม็ดหนึ่งนี่นะ
อืม
อ่า
เอาไม่ไม่ไม่ตาตารูปกันนะ
เออกูตะเนี่ย
เพราะว่าเตาเราก็ยังบ่ได้เคลื่อนไปเคลื่อนมานะ
เออ
เออ
ที่เฮ็ดให้
ไม่ตาตาก็จะวิธีเทเราแต่งงานน้ำ
ไว้ตั้งเตา
เออ
กลนให้เรา
โอ้สร้างเปื้อนทั้งหมดเลย
อืม
เตือนตัวเนาะ
ยังใส่ชุดเก่าอยู่บ่ตู้กะเนาะ
แล้ว ใส่ชุดสีขาวนั่นนี่เช้านี่ มีแต่คิดด้วยว่าเปลี่ยนชุดเลย
<laughs> เปลี่ยนใหม่แล้วเนาะ
เลย
อ่า ใช้สีสีอันว่ากับบานนี่เด้อ
คุณเลยคุณ
ไผสิทา
เขาไปคุณ
ให้น้องสิพลบ่สิทา สิทาได้แต่ว่าไข่แตกแล้วบัดนี้
ว่า ว่าผมว่าให้ตัวนั้นตัวนี้ก่อนจะเขาจะทาต่างหากดอก
ฮะ ไผสิทา
เขาประกาศอย่างนี้แล้ว
สร้างเพิ่นทาบ่
เออก็แล้วตัวนี้ก่อนจะเขาจะทา
ให้พอตู้ทาเองโลดนะจึง
อ่า
มักแบบใดทาเอาโลด
เอ้ยเนาะ น้องสิพลก็ไข่แตกแล้วบัดนี้เนาะ
ไปไปเฮ็ดอันว่านผู้เดียวเลย
อืม
ท่องเที่ยวไปเดียว
สบายดีทางบ่าวบุญเผยเนาะ
ไปเลย
อ่าเอาว่าเอาปูนลงก่อนเนาะเดี๋ยวเอาเอาปูนลงก่อน เอาเอามาตั้งไว้หม้องนี้ก็ได้ ซื้อปูนมาสองสอบ
เอามาไว้ตัวเอง
พอเอาไปนี่แล้วบ่น่ะ <laughs> โอ้ยดีเนาะ จับย่อรถพี่น้องเว้ย อ่า
เนาะ
มา เบิ่งอยู่รถไฟใหม่เฮานี่ เอาไอ้ปัดนี่ ดูนะลองอยู่ โอ้ถ่ายอยู่เด้เนาะคอนคุ้มบัดนี้ อ่าไว้ปัดเด้อ เออ นี่คอนคุ้มปัดปูนออกพี่น้องเอ้ย แต่ทางในเฮายังสิอันอยู่พี่น้องเอ้ยเฮายังสิไปว่าเอา
โอ้
ลาดทรายมาพดถูออกก่อน
อ๋อถูกประตูนี่แง่งเลย
ก่อนก่อน
แบบนครใหม่อัน
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ก็เนี่ยจีนเลย จ้านะ
สร้างเพิ่นเริ่ม
อยากจะเดินหมดก่อน
สิ มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เริ่มเฮ็ดแล้วบาดนี้ เริ่มลงสีก่อน
เป็นคือ
อันนี้กระดาษทรายค่ะ มันจะมีแบบตัวตัวหยาบเด้อเอาตัวเอาตัวหยาบมา อัน อ่า เอาไปเอาไปปัดอันตัวนี้นะมองขอบมันนี่ ตัวตัวตัวอันบ่หยาบนะเอาไว้เอาไว้ขูดบานเอาไว้อันคัดบาน ไม่มีแต่ว่าสกอตน่ะว่าสิเอาแบบนั่นน่ะมันบ่มี
พอดีแล้วนะฮะ
ฮะสกอตสกอตน่ะมันจะเป็นบ่กันคือเราซื้ออยู่ร้านสีน่ะมันจะมีแบบมันจะมีแบบผายเด้แบบคืออันอันอันอ่าแต่ว่าแบบนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าแต่ว่าคือร้านสีน่ะเขาเจ้าสิบ่เอาสกอตแบบซี้อะนะอ่าเอามาขายน่ะ
ติด
นี่ก็ติดได้อยู่เนาะ
เออติด
อ่า
ติดยัง
ติดติดใส่ตามขอบมันน่ะนะ
เออลุไปเลย
สิสิทาเบิ่งนี่ก่อนบ่
โดยนั่นแหละ
อ่าลงพื้นซะก่อนเราก็ทาทาห้องพื้นซะก่อนห้องพื้นไปตามให้มันทั่วเบิดก่อนแล้วจั่งจั่งลงสีทีเดียวบัดนี้นะห้องพื้นไว้ก่อนทั้งในทั้งนอกเราไว้นั่นเลยอ่าเอาเงินค่าอ่าน้ำมันเนาะให้ทางช่างเพิ่นพี่น้องเอ้ยมันจะพ่นกับไข่แตกเลยเนาะ
<laughs>
<laughs>
แต่
เออ
จมชายมันง่ายเลย
<laughs> มันหนักเนาะ
อืม
อ่าให้เนี่ยคัดคัดอันนี้ออกก่อนทางส่วนหลายอยู่ทางในมันเห็นมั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 นหลายอะนะอ่าเฮาเฮาบ่ใส่เฮาบ่ใส่น้ำก็ได้แหละมั้งซะเออเฮาคัดคัดแล้วก็ปัดปัดซี้นะมันจั่งมันจั่งบ่นั่นบ่ล้างก็ได้อ่าเออเฮาคัดคัดแล้วก็อ่าอ่าคัดคัดแล้วก็เอาพลอยปัดออกก็ได้แล้วอ่าส่วนหลายก็จะอยู่แต่ทางพื้นมันน่ะมันมีเนาะทางเทิงมันก็บ่ค่อยมีเพราะว่าทางพื้นมันเฮาเทพื้นน่ะมันโป่งใสนะตามขอบมัน
แต่ดอกว่า
ขัดปูนออกพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะเริ่มลงลงพื้นซะก่อนเนาะนี่ทางบ่แสนซื้อปลามาว่าสิซื้อชิ้นหมูชิ้นบ่งามพี่น้องเอ้ยก็เลยซื้อปลานี่แหละให้เพิ่นมาต้มมาก้อยกินเดี๋ยวให้พ่อตู้ตัวเอาไว้ก่อน ให้เพิ่นให้ช่างเพิ่นเทนี่ให้ เทจักเป็นขอบนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะ ให้หนึ่ง เอาเอาเอาแป้นวางสิเด้อ วางตึกไว้สิแล้วก็เท เทจักเม็ด อ่าเม็ดคูณเม็ดนี่ก็ได้แล้ว เม็ดคูณเม็ดนี่ก็ได้แหละเพราะเพราะว่าให้ตั้งตั้งเตาอะนะมันบ่เปื้อนปานใด ออกอยู่บ่ช่าง ออกอยู่บ่
ออกก็บ่บ่ได้
เออ เออมันก็เราก็คัดไปเรื่อยแหล้วมันก็ ให้กูเราบ่คัดออกอยู่หั้นนะ เออ ตัวใดมันติดแรงมันก็บ่ออกแหล้วเนาะ <laughs> เราก็คัดคัดเพราะว่าเราเพราะว่าเศษปูนตัวที่ว่ามันมันตกค้างอะนะ อ่าคันตัวใดมันแข็งติดเลยมันก็ติดเลยบ่เป็นหยัง
บ่
ประตูเอาไว้แน่นี่
แอ้มื้อนี้ได้ทาสีต่างหากบ่
ฮะ
บอกเขาเขาบอกจัก
เออตัวนี้ตัวนี้ได้ทาสีต่างหากอยู่ตัวนี้เราก็ดีดเอาเราก็เอาเอาจับเชือกนิ่งเอา
ใครบอกอะไรเราเข้าใจแล้วคุณ
อ่า เพราะว่าตัวนี้เราบ่ได้แต่งนั่นเด้เราบ่ได้แต่งบ่บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าเราเราก็ทานั่นเลย
ใช้สั่งนะสั่ง
เราก็ เพราะว่ามันบ่แม่นข้างโซ่อยู่แล้วทางนี้น่ะ มีแต่โซ่ข้างขอบมันซื่อ
จะเป็นบ่ได้
มีแต่เอาเอาเชือกมานิ่งแล้วก็ดีดแล้วก็เราก็ใส่ตามเอาสก๊อตติดไว้ก็ได้คือว่านะ <laughs> มันมันเป็นเครื่องตัวกันเปื้อนเด้
แม่
อ่า ทางในก็ทาคือกันเด้อช่างเด้อ ทางในก็ทาทาขอบคือกันแต่ว่าแต่ว่าทาข้างนอกให้มันให้มันพอก่อน ทาข้างนอกให้มันพอแล้วทางในเนี่ยเราเราจั่งทาขอบเอาหั้นนะทาขอบไปเดียวนี่แหละแต่ว่าแต่ว่าเราทาให้ให้ทางนอกพอก่อน
โดย
อืม
เวียนโทษมันอ่อนเปะกับปูเลยนะ อืม เปะ
ช่างเพิ่นกำลังติดสก๊อตพี่น้องเนาะเวลาทาสีมันก็สิบ่ได้ระวังยากปานใดเนาะ <laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันไปเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยหลายคู่หลายคนก็เนาะทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ว่า ปูกะโลในบ่แซ่นว่าซั่นเนาะ <laughs> คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคือเรื่องกะโหลนี่ก็คันสิเว้าไปแล้วก็มันก็บ่บ่จำเป็นหั้นนะแต่ว่า หนึ่งมาก็เนาะทางแม่เพิ่นว่ามันก็เบิดหลายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องเรือนเรื่องซาน อ่าเพราะว่าตั้งแต่เริ่มเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานมานี่ ก็มีแต่ทางแม่เพิ่นผู้เดียวเนาะที่ว่า หนักๆสุดอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะคือทางแม่เพชรคนเดียวได้ อ่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานตั้งแต่เฮ็ดขึ้นมามันก็เบิดหลายแล้วพี่น้องเอ้ยแต่เราสิซื้อแต่สาดน้ำมันน่ะมาปูปูเอาพี่น้องปูสาดปูหยังก็โอเคแล้วพออยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ถ้าว่าท่านใดที่ว่าอยากให้ปูกะลุ่มกะโลก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าท่านใดที่ว่าอยากให้ปูก็ ยินดีพี่น้องเอ้ยทางบ่แสน สิจัดการให้เนาะถ้าว่าท่านใดเพิ่นอยากให้ปูหั้นนะ <laughs> ถ้าเรามีงบเราถ้าเรามีงบเราก็ปูได้พี่น้องเอ้ยเนาะเราบ่มีงบก็ปูบ่ได้คือเว้าหั้นแหละเนาะตามงบประมาณเราพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมมีแต่ว่า เอาก็โอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่พื้นมันก็เรียบงามพี่น้องเอ้ย บานก็งามเนาะ น้องสายฝนก็ว่าสิให้มาทาบานก็ไข่แตกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เออเนาะ เราต้องได้ทาอยู่ข้างนอกทาทาอยู่เทิงซะก่อนแล้วจั่ง เอ่อ จั่งเอามาติดใส่พี่น้องเอ้ยมันจั่งง่ายเนาะ งามแล้วบาดนี้ เราบ่ฟ้าวรองแบบหนาปานใดก็ได้ช่างเอ้ย เราแบบ แบบทาทาให้มันทั่วไปก่อนน่ะนะ อ่าถ้าว่าเราเบิ่งเบิ่งทางสีเบิ่งสีเรานำเพราะว่ามัน มันทั้งนอกทั้งในเดะมันทางเดียวกันแต่มันสิพอ <laughs> เพราะมันมันรองเบิดเดะเออคำว่ามัน ทาให้มันทั่วไปเบิดอะนะ
จั่งซั้นก็
ทาบางๆไปก่อน
อนามัยทั่วก่อน
เออทาแม่นคือคือเอาเราทานี่มันทาให้มันอนามัยให้มันทั่วไปเลย ลงลงทั่วไปเลย เราบ่ได้อันเน้นข้างหนึ่งข้างเดียวซี้หั้นนะ ให้มันเป็นตอนเป็นตอนไป สมมุติว่าเราลงพื้นเราก็ลงพื้นจนทั่วเรือนแหละลงสีแท้ก็ลงสีแท้ให้มันแล้วเลยซี้นะเอาแบบนั้นเอามันจั่งมันจั่งบ่บ่นั่น อ่าลงพื้นก็เราลงพื้นทั่วเบิดเลยเบิดตัวเรือนเลย เพราะว่าเราลงพื้นคราวเดียวมันก็แห้งเดะ บ่ได้โดน ทาทาให้มันทั่วของมันไปก่อนนะเรา เราก็เน้นแบบว่าเอาให้มันทั่วซะก่อนน่ะนะแล้วก็มันเหลือเราก็จั่ง เราก็จั่งลำลงอีกบัดนี้ เรารู้ว่ามันเหลือเราก็จั่งดำนาก่อนอีก งามแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย ละเอียดแล้วเนาะ และเดี๋ยวทางทาสุมาสร้างก็เดี๋ยวให้เพิ่น ติดบงติดบานแล้วก่อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิ จ่ายเงินเพิ่นให้เพิ่นอิหยังเรียบร้อยซะก่อนเนาะ เอาซะโอเคแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปไปส่ำนี้ก่อนพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ติดตามเบิ่งนำกันเนาะว่าสิออกมาเป็นแนวใดเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ลุ้นพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะตอนนี้ก็ถือว่า อ่าสิแล้วแล้วแหละพี่น้องเอ้ย อดใจรอเนาะอ่าเพิ่นทางสร้างเพิ่นทาสมทาสีเรียบร้อยแล้วก็ ให้เพิ่น หามื้อหายามขึ้นบาดนี้เนาะ ติดบงติดบานเรียบร้อยซะก่อนพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อเราพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าเบิ่งสร้างมันเป็นลงสีเนาะ เอาสบายดีพี่น้องเอ้ย